โอเคหลังจากที่ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับผมทำพลาดไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ไม่ได้ใส่ใจคำพูดมันเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วนะไอการทดสอบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมมันอยู่ตรงข้างหน้าเรานี่เองนะครับก็เราก็ออกไปลุยซะยกใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับว่าไอการทดสอบนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมอ๋อจริงๆแล้วไอแท่นบูชาเนี่ย มันชื่อเสียง100นะครับบวก5นะแต่ว่าเราต้องความเสี่ยงนะครับเราต้องเสียไอตัว หลอดอะไอตัวหลอดเป็นถึง100เลยนะครับผมการอัปเดตอยู่ที่23นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับไอตัวนี้เลือกของรางวัลได้นะครับผมโอเคตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้น้องหมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปนี่กันนะครับผมเมื่อพลังชีวิตของศัตรูนะครับปกติลดลงต่ำกว่า 30% นะครับผมความเสียหายที่ศัตรูจะทำเพิ่มขึ้น 100% นะครับผมน่าจะเป็นการแบบว่า ถ้าพลังชีวิตถ้าหลอดเลือดศัตรูลง 30% นะครับมันจะเพิ่มความเสียหายให้เรานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกดไปที่เสียงนะครับ เหมือน โอเคนี่ไงมีตัวนี้นะ เฮ้ยเหมือนผมจะติดพิษอะไรสักอย่างนะครับผมโอเคดีหน่อยที่เราเอาพกปืนมานะครับเอาเราจะเข้าห้องน้ำซะแล้วสิ โอเคเหมือนผมติดพิษแต่ว่าผมไม่ได้รับไอ้นี่นะอุ๊ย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 เดี๋ยวจะฉี่ด้วยจะฉี่เอ้ยเฮ้ยเหมือนผมติดพิษนะครับแต่ว่า เหมือนผมจะได้ไอ้นี่ขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องโอเคผ่านแล้วนี่ไงชื่อเสียง โอเคคุยกับเคอรี่ข้างนอกนะครับผม แครี่ไอหมอนี่เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวแล้วผมจะ ต้องออกมาฝั่งนี้ ดูก่อนนี่เหรอแครี่คนนี้เหรอ คุยกับแครี่ใครวะ นี่ไงแครี่ โอเคเหมือนเราจะ เก็บเกี่ยวนะครับทำท้าทายนะครับและงานรายวันนะครับผม ตัวนี้ สอดแนมหน่วยสอดแนมของเรานะครับพบกวางที่ถูกฆ่าในพุ่มต้นสนนะครับโอเคเรา จะทำตัวนี้ไปด้วยนะ โอเคทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องไปที่พุ่มต้นสนนะครับผม โอเคภารกิจของเรานะครับก็คือตรวจสอบซากกวางนะครับ3ตัวนั่นเองนะ เดี๋ยวผมต้องหาซากกวางก่อนนะครับ เหมือนจะอยู่แถวนี้แหละอ๋อนี่ไงเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมโอเคทำการตรวจสอบนะครับผมมาได้1แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ฝั่งนู้น โอเคซากกวางมันไม่น่าจะอยู่ในใต้ดินหรอก เดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันก่อนนะครับ แล้วค่อยสำรวจนะว่าข้างล่างมันมีอะไรนะครับผม โอเคพบหลักฐาน1ชิ้น2ชิ้นแล้ว ตัวสุดท้ายมันอยู่แถวไหนวะ น่าอยู่ฝั่งด้านล่างแหละ โอเคแล้วก็จะซอมบี้ไปด้วยนะโอ้ปืนนี้ถือว่าแรงนะเป็นปืนสั้นนะครับ โอเคได้จาก ท่าเรือนะครับผม ในโซน B ในโซน B ในห้องวิจัยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินหาก่อน เหมือนจะยังไม่เจอว่ะ โอเคเราเจอแล้วนะครับผม พยายามฆ่าซอมบี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ายิ่งฆ่าซอมบี้ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งเก็บแต้มไอ้ตัวหลอดเลือดนั้นได้เยอะมากที่สุดนะครับผมได้เยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์นะครับ เพื่อหาแครี่นะครับผม โอเค ภารกิจก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจที่2กันเลยนะครับผม พวกกวางไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม โอเค เราต้องไปปลดปล่อยนะครับ ที่ดงต้นสนนะครับผม นี่ จากการกดขี่ของพวกมันที โอเค เดี๋ยวเราจะ ไป ที่ดงต้นสนนะครับ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมดูผิดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราภารกิจเราไปที่ดงต้นสนนะครับ ภารกิจของเราก็คือการทำลายนะครับ การฆ่ากวางติดเชื้อนะครับ ที่ดงต้นสนนั่นเองนะครับ ผมก็คือตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมากำจัดกวางกัน 5 ตัว โอเค เหมือนมันจะมีกวางติดเชื้อแถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปกำจัดกวางกันดีกว่านะ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ย ไม่ใช่ ไอ้อ้วนจูนี่ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย นี่ไงกวางติดเชื้อ โอ๊ย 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 มา เอ้ย ตัวนี้ตัวติดเชื้อตัวนึง โอเค นี่ นี่ เอาสิ เอาสิ โอเค ตัวที่3นะครับ ตัวที่3 ตัวที่4 ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวบน โอเค เป็นไอ้นี่ธรรมดานะครับ ไม่เจอ ไม่เจอ โอเค ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ กวางอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ ไม่ใช่ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป รายงานว่าเราเสร็จแล้วดีกว่า โอเค ภารกิจสุดท้ายนะครับ ให้เราไปที่ยอดแหลมหินปูนนะครับผม กดไปที่ทำ quest นะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านนอกกันนะครับ โอเคภารกิจนี้นะครับให้เรามาที่หินปูนตัวแดงนี้นะครับผมยอดแหลมหินปูนนะครับกวาดล้างชาวสวน <laughs> กวาดล้างชาวสวนเน่าเฟะนะครับที่ยอดแหลมหินปูนนั่นเองนะครับผม5คนนะเดี๋ยวเราจะมากำจัดมันนะครับผมแล้วก็ไปรับภารกิจกันนะครับผมไปเสร็จสิ้นภารกิจกันเดี๋ยวไม่ใช่รับสิ โอเคเหมือนรถผมจะเปื้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกำจัดมันเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคตัวนี้เหรอ อุ๊ยอาวุธชำรุด มาชำรุดอะไรตอนกำลังยิงกันเนี่ย โอเคเหลือกี่คนอ่ะยังไม่ได้สักคนเองอ่ะ โอเคตัวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกำจัดไอ้พวกนั้นกันนะครับ ไม่ใช่ ยิ่งฆ่าเยอะเท่าไหร่แต้มเรายิ่งเพิ่มนะ โอเคตัวนี้ ด้านล่างคงไม่ใช่นะครับ เฮ้ยนี่ไง เหมือนเจ้าหน้าที่ซอมบี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เสียลูกกระสุนไปเปล่าๆเฮ้ย โอเคปล่อยมันไปนะครับปล่อยมันไป เราต้องหา ชาวสวน โอเคเหมือนจะไม่มีนะ หรือว่าที่ชั้นใต้ดิน เฮ้ยไอตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้มาไงเนี่ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมต้องหนีก่อนผมต้องหนีก่อนโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย ถ้าเราเข้าไปตอนนี้นะครับมันอาจจะยังอยู่นะครับให้เราไปที่พื้นที่อื่นก่อนนะครับผมให้ทำการรีเซ็ตตัวนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเข้ามาใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อไอ้ยักษ์จะได้หายไปนะครับถ้าเราเข้าไปเลยไอ้ยักษ์จะยังอยู่นะครับผม โอเคเรียบร้อยมันน่าจะหายไปแล้วนะมันน่าจะไม่อยู่นะ โอเคเราต้องหาชาวบ้านเน่าเฟนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย โอเคน่าจะอยู่ด้านในนะครับนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเหมือนอาวุธเราจะพัง เดี๋ยว โอเคเปลี่ยน โอเคถ้าเป็นคนปกติก็ตายละ โอเค ได้2คนครับปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เรียบร้อย โอเคให้มันตีนิดนึง เฮ้ย หาได้2คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอีก3คนที่เหลือนะ โอเค เหมือน นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 ตายสิ ตายสิ โอเค ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมเก็บอะไรจากมันไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะกลับไป เพื่อเสร็จสิ้นภารกิจกันนะครับผม เหมือนเป็นปืนกระจายไอ้ตัวเนี้ย โอเค ได้ ก่อนหน้านั้นขอฟาร์มของก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการมานะ โอเค เราต้องรอเวลา reset อีกนะครับ เสร็จสิ้นหมดแล้วนะ เราก็ต้องรอเวลา reset อีกประมาณ 23 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมง 1 วันพอดีนะครับผม ก็ ภารกิจเราก็ทั้งหมดก็เสร็จสิ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ จะไป รอเวลา reset มันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำภารกิจอื่นกันนะครับผม โอเค ทำให้เสียเวลาเยอะมากเลยนะครับ ต้องแบ่งเป็น2 part ได้แหละ เพราะว่า ตอนแรกเรายังไม่เข้าใจไงว่ามันให้เรากดตรงนี้นะครับผมอาจจะเป็นที่ปุ่มคนเดียวก็ได้ ตรงเนี้ย มันให้กดตรงเนี้ยนะ แต่ว่า เอ้ย ตรงนี้ผมได้รับของมาวะเก็บก่อน โอเค เหลือเราต้องใช้ 200 นะในการ เพิ่มระดับนะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยมาทำก็แล้วกันนะครับในคลิปหน้านะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวของที่ได้มาไปเก็บก่อนดีกว่านะ จะได้เพิ่มพื้นที่ในกระเป๋าเรานะครับ